สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้ามากิต้า RBC 411 นะครับ ตัวนี้ตัวแท้เลยนะ ดูรอบๆนะฮะ คาบูมิคุนิคอยไฟอิเคดะเลยนะครับ คลัตช์เปลี่ยนใหม่พร้อมใช้งานเลยครับ นะฮะ ก้าน RBC Makita Corporation ตัวแท้เลยครับ หัวเกียร์แท้เลยครับ นะ พร้อมใช้งาน สนใจติดต่อได้นะตัวนี้ 4,500 บาท เอาลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันสตาร์ทได้เลยนะ ตัวนี้แท้เลยนะ เอาปิดสวิตช์เลย ปิดสวิตช์ปิดน้ำมันทุกครั้งนะครับ กันน้ำมันท่วมนะฝาสตาร์ทตัวแท้นะฮะตัวแท้ดูง่ายครับ สติกเกอร์กับจุด จะตรงกันเลยนะฮะตัวนี้ ถือว่าเป็นของเดิมที่ติดมาจากเครื่องเลยนะฮะนะ สนใจติดต่อได้นะฮะสินค้าเก็บเงินปลายทางได้ครับ 4,500 บาท ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่งอีก 300 นะครับ แถมใบมีดและสายสะพาย ครบชุดเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะฮะตู่เชียงใหม่ ตู่บริการฝากด้วยครับ